นักธุรกิจสาวตื่นเต้นถ่ายวิดีโอติดวัตถุคล้าย UFO กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีสมาชิกผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง บันทึกภาพวิดีโอวัตถุบางอย่าง มีแสงไฟอยู่บนท้องฟ้า โดยระบุข้อความว่าไม่ได้เห็นคนเดียวแล้วนะ #พัทยา #ตอนนี้ใน TikTok ก็มีคนเห็นเหมือนกัน แล้วกำลังตั้งกล้องไลฟ์สดเห็นที่พิกัดเขาน้อย และถามทุกคนว่ามีใครเห็นเหมือนกันบ้าง คนดูเป็นแสนเลยตอนนี้ และที่สำคัญตอนนี้ที่ผิงถ่ายได้ ก็คือพิกัดที่ลงมาซอยสยามคันทรีคลับพัทยา #กูไม่ได้บ้านี่หว่า มีคนเห็นเยอะเลย พี่ช้าง3ขวดไม่ได้ทำให้ตาลายแล้วเด้อขอบอกโดยเจ้าตัวเชื่อว่าคล้ายกับ UFO นะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปพบกับเจ้าของคลิปวิดีโอดังกล่าว ทราบชื่อคือคุณผิงอายุ 50 ปี เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จึงได้สอบถามที่มาของคลิปวิดีโอดังกล่าว ได้รับการเปิดเผยนะคะว่าขณะที่คุณผิงเนี่ยบอกว่าตนเองกำลังนั่งดื่มเบียร์อยู่ในสวนข้างบ้าน ก็สังเกตเห็นว่าวัตถุบางอย่างเนี่ยลอยอยู่บนท้องฟ้า มีแสงไฟประหลาดไม่เคยเห็นมาก่อนจึงได้หยิบโทรศัพท์มือถือบันทึกวิดีโอไว้ ด้วยความสงสัยจึงซูมภาพเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ในความคิดของคุณผิงเนี่ยคุณผิงบอกว่าตนเองดูแล้วคล้ายกับ UFO เนื่องจากตัวเองมีความชอบในเรื่องลักษณะดังกล่าวอยู่แล้วด้วย จึงได้โพสต์ลงโซเชียลเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้อื่นได้ดูด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผิงบอกว่าตนเองเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันนะคะ ว่าวัตถุบนท้องฟ้าที่ตนเองสามารถบันทึกวิดีโอไว้ได้เนี่ยคืออะไร แต่ก็ขอให้ผู้ที่ได้ชมแล้วใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ โดยที่คุณผิงบอกว่าไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจกับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ในขณะที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมมีความยาวประมาณ 35 วินาที ปรากฏภาพบนท้องฟ้าเป็นวัตถุบางอย่างมีแสงไฟสว่างจ้า เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆจากกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สังเกตเห็นเป็นวัตถุทรงกลม มีแสงไฟส่องสว่างจนแสบตาค่ะ
ศาสตร์หรือเราก็เป็นแค่ชาวบ้านนั่งกินเบียร์แล้วมองเออมีไฟกระพริบกูลองถ่ายเล่นดู
ใช่ ยังไม่เมาไหมตอนนั้นไม่เมา
เพิ่งเข้าขวดสองจะไปเมาตรงไหน
อ๋อขวดที่สอง
เออ
ก็
ไว้ใช่ไหม
ใช่อันนี้พี่ซูม อันนี้คือพี่จะค่อยๆซูม เนี่ยที่ความแปลกก็คือ พี่ก็ไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแสงอย่างเงี้ย
อืม
แสงขาวๆแล้วพี่ก็แต่ไอ้กล้องนี้มันชัดอยู่แล้ว ไอ้ S24 เนี่ยแล้วพอซูมค่อยเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วมันก็หายไปสักพักหนึ่งพอสักพักหนึ่งก็ทิ้งไว้ประมาณสัก
โอ้โหมันนี่เป็นลูกเลยเนาะ
อันนี้คือซูมอันนี้พี่คือซูมแต่ตอนที่พี่ยังไม่ซูมมันจะเป็นสีนี้อยู่ๆมันชัดขึ้น
อืม อืม
อยู่ๆมันมีมาอีกทีนึงมันชัดขึ้นพอมันชัดขึ้นแล้วคราวนี้พี่ก็ไม่ได้สนใจพี่ไปเปิดดู TikTok มันมีผู้ชายคนนึงไลฟ์สดอยู่แล้วคนดูเนี่ยเป็นหมื่นๆเป็นเกือบแสนคนเลย
อืม มีไหมมีตอนที่เขาไลฟ์ไหมครับ
พี่ไม่มีพี่ไม่รู้จักเขา
เหรอแล้ว
แต่ว่าเหมือนมัน TikTok มันขึ้นมาว่าเขากำลังไลฟ์สดที่เขาน้อยแล้วคนก็เข้าไปดู
เหรอ อืม เหรอ
ใช่
ไลฟ์สดเกี่ยวกับอะไรครับพี่
เหมือนพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้รู้จักเขา
เข้าไป
อืมที่พี่เข้าไปดูเป็นไงครับที่เข้าไปดู
พี่ไม่ได้
ของ TikTok เขา
ก็อยู่แถวเขาน้อยนะแต่เขาก็ไม่ได้แจ้งพิกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีพี่ไปเห็นใน
อืม
TikTok แล้วเขาก็เห็นเหมือนกัน
อืมเห็นเป็น
เวลาไล่ๆกันใช่
อ๋อเป็น UFO เนี่ยเหรอครับ
พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าพี่ตอบไม่ได้ไม่น่าใช่หรืออาจจะใช่พี่ไม่รู้แต่ดูจากภาพที่ซูมมาก็ให้คิดกันเอา
อื ม อ๋อ
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่เวลาประมาณกี่โมง
ถูกไหม นั่งกินเบียร์อยู่
นั่งก็คือนั่งเล่น
นั่งเล่นนั่งเล่นแล้วนั่งออกไปตรงสวน
อ่า ครับ
นั่งเล่นเฉยๆนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยทำงานในโทรศัพท์
ครับ อ่า
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วก็ถ่ายเห็นเหรอ
ก็แค่มองฟ้าเห็นมันไปกระพริบกระพริบใกล้ๆดวงดาว
อืม อืม
ก็ยังพูดเล่นๆเลยว่าเอ๊ะ UFO เปล่าวะ
อืม
แค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ถ่ายไว้แล้วแต่ว่ามันนิ่งอยู่มันไม่ได้นิ่งๆนะแต่มันจะไปอย่างเงี้ยมันไปแบบนี้ไปแบบนี้แค่นั้นเอง
อืม
แค่นั้นแล้วก็เลยถ่ายไว้มันเห็นได้สองรอบ
อืม
แล้วก็ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวพี่ส่งไฟล์ให้
พี่คิดว่าเป็นอะไร เอาพี่อ่ะ
<laughs> พี่ไม่รู้ <laughs> พี่ตอบไม่ได้เครื่องบินไหม
อืม
โดรนไหม
ยูโอก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเพราะว่าเราไม่เคยเห็น
อืม
UFO
เชื่อไหมพี่เชื่อไหมว่ามันมี
อันนี้เชื่ออยู่แล้ว
เชื่อว่ามันมีใช่ไหม
อืม
อันนี้เชื่อเพราะว่าชอบถ้าไปดูใน Facebook พี่นะไม่ถึงอาทิตย์พี่ยังโพสเล่นๆเลยอยากไปดู
อืม
UFO
อืม
อืม
อยากไปดูพีระมิดอะไรเผื่อเป็นที่มาแค่นั้นเองไม่มีอะไร
อืม แต่ระหว่างที่พี่ถ่ายนี่มีคนไลฟ์สดด้วยเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไป TikTok แล้วพี่โพสใน TikTok พี่เข้าไปโพส
อืม
TikTok แล้วจังหวะมันมีเหมือนมัน Facebook มัน AI มันอ่านเนาะมันก็มีเด้งขึ้นมาว่ามีคนถ่ายอยู่ที่เขาน้อย
อืม อืม
อืม
พัทยาเหมือนกันแค่นั้นเอง
อืม
ก็ถือว่าโชคดี
อืม
ที่เราบังเอิญมากมันเป็นความบังเอิญมากกว่า
อืม
กลัวไหมพี่
ไม่กลัวจะกลัวทำไม
อืม
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
<laughs>
ถามน่ารักเชียวกลัวไหม
กลัวไหมผมจะกลัวเลย
ไม่กลัวไม่กลัว
แต่พี่ส่งวิดีโอให้ผมไปเลย
ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
ครับ add ไอ ไลน์ได้ไหมพี่หรือว่า
ส่งได้นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ถ่ายนี่พี่
อ๋อเอาได้
นี่
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน